สวัสดีค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดี แม่หมอมาบอกดวง ต้นเดือนเมษายนเลยนะคะจากวันที่1ถึง7คนเกิดวันพฤหัสคุณได้ไพ่ The Lover ไพ่คิวปิด หรือไพ่คู่รักนั่นเอง ความหมายในหน้าไพ่ จะเป็นรักในตำนานค่ะหน้าไพ่ เป็นรูปของอดัมกับอีฟ มนุษย์หญิงชายคู่แรกของโลกเป็นตำนานค่ะเป็นเรื่องเล่า ทั้งสองคนนี้ถูกเนรเทศจากสวรรค์ ให้มาเกิดโลกมนุษย์เพราะทำผิดกฎ นะคะ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏในดวงชะตา ก็จะหมายถึง การได้พบคนที่ถูกใจ แต่โลเลอ่อนไหว เพราะมีตัวเลือกเยอะ หรือคุณต้องเลือก ว่าจะเลือกเพราะใจชอบ เลือกเพราะถูกใจ หรือคุณจะเลือกเพราะความเหมาะสม เลยทำให้ลำบากใจ ในเรื่องความรักค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสใน7วันนี้ สุขภาพของคุณ ร่างกายแข็งแรงดีให้ระวังโรคติดต่อจากคนใกล้ชิด เมื่อคุณเข้าไป สู่ คนหมู่มากหรือในที่ชุมนุมชนก็ขอให้ป้องกันอย่าได้ประมาทนะคะ มาการงานใน7วันนี้คนวันพฤหัสบดีคุณจะทำงานหลายอย่างในแต่ละวัน หรือหลายหน้าที่ แต่คุณก็เก่งและสามารถทำได้ดีถึงแม้จะดูหนักกว่าคนอื่นแต่ด้วยความสามารถของคุณ จึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกว่า คนที่ทำงานด้วยกันนะคะ คนทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนทำธุรกิจ คุณก็จะเป็นที่รักและไว้ใจ ให้ความเชื่อถือในสิ่งที่คุณทำงานเด่นในช่วง7วันค่ะงานบริการงานศิลปะ หรืออาชีพที่เกี่ยวกับความงามจะเป็นช่วงรุ่งเรืองนะคะ มาการเงินค่ะในช่วง7วัน สำหรับการเงินคนวันพฤหัส คุณจะมีเงินเข้ามาหลายช่องทางได้เงินจากงานเงินมีคนให้ มีคนให้เพราะรัก ให้เพราะเสน่หา อยากอุดหนุนอยากช่วย อาจบางคนก็อาจได้เป็นของขวัญของฝาก เป็นช่วงจ่ายเงินมากด้วยนะคะ แต่คุณก็ยังมีเหลือเก็บเหลือใช้ มาความรักคนวันพฤหัสในช่วง 7 วันค่ะสำหรับคนที่โสด คนม่ายจะมีคนมาหลงรักคุณ มาชอบคุณ ทั้งคนที่โสดและไม่โสด เป็นช่วงเสน่ห์แรง ทำให้คุณสับสน และวุ่นวายใจสักหน่อยนะคะ เพราะเวลามาเยอะเหลือเกิน ก็ขอให้ ดูให้ดีละกันค่ะ <laughs> ว่าจะเลือกอย่างไงดี อยู่กับใครดี ถึงจะดีและมีความสุขนะคะ เอาความรักอย่างเดียวก็คงไม่ได้ค่ะ ขอให้คิดเยอะๆละกันค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียใจค่ะ ส่วนคนครองคู่ครองเรือน ก็อย่าอ่อนไหว ไปหลงรักคนที่ใกล้ชิดทุกวันหรือเจอบ่อยๆ จนแอบมีรักซ้อนได้ ระวังใจไว้แค่นี้ก็พอค่ะ ให้สติเป็นที่ตั้ง คุณก็จะรอดจากปัญหา เรื่อง เผลอใจหรือนอกใจนะคะ แม่หมอก็จะมาบอกดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนยังติดตามแม่หมออยู่ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ